อัปเดต Free Fire ในวันที่ 1 มีนาคมครับ วันนี้มีของอะไรแจกฟรีบ้างนะครับผมแล้วก็กิจกรรมแจกเพชรเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ของแจกฟรีอื่นๆของ Free Fire มีอะไรกันบ้างนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเจาะลึกแล้วก็ไปรับของฟรีกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับถ้าอยากว่าไม่อยากพลาดของแจกฟรีจากช่อง YouTube KTC GAMER มาอยู่แล้วก็จากเกม Free Fire นะครับก็ช่องนี้อัปเดตรีวิวของฟรีแจกให้ตลอดงานเลยนะครับ มีอะไรกันบ้างอย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับ มีทั้ง skin ปืนของแจกฟรีต่างๆเพียบเลยฮะ อัปเดตแน่นอนในคลิปนี้ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ ไปรับชมคลิปนี้กันเลย ตัดเข้า intro ได้เลยครับ
ร้านลุงแว่นรับเติมเพชร Free Fire แบบเมลพาสแล้วก็แบบ UID ในเกมราคานี้ผมเติมเองการันตีปลอดภัยไม่มีเพชรแดงแน่นอน กดเองทุก ID สนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทักเฟซส่วนตัวไปเติมกันได้นะครับ แล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ มาเติมเพชรร้านผมเยอะๆนะครับ ทุกคนอุดหนุนกันหน่อยนะ ขอบคุณครับ
ยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับเพชรฟรีๆจากคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผมที่ทำการกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube KTC GAMER มีจุดนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นใคร นี่เลยนะฮะคนแรกนะที่ตอบถูกนะฮะที่ใช้เพชรหมดไปทั้งหมด 615 เพชรนั่นเองในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับเพชรด้วยนะครับผมใครที่อยากเป็นผู้โชคดีได้รับเพชรแบบนี้ก็รอลุ้นในกิจกรรมหน้านะครับผมว่าจะเป็นกิจกรรมแจกเพชรอะไรแล้วก็ได้รับยังไงนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่มาเติมเพชรร้านลุงแว่นมากๆนะครับผมนะก็ให้ลุงแว่นเนี่ยมีกำลังใจในการเอาเพชรมาแจกน้องๆนั่นเองครับกำไรที่ได้มาก็เอามาแจกคนดูนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาเติมเพชรแล้วก็มาอุดหนุนเพชรร้านลุงแว่นกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับเพชรด้วยนะครับเจอกันอีกทีหนึ่งคลิปต่อไปครับผมสำหรับกิจกรรมแจกเพชรนะว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าไม่อยากพลาดก็กดติดตามกดไลค์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วก็พยายามดูคลิปให้จบนะถ้าดูไม่จบจะไม่รู้เรื่องนะครับนะจำไว้ว่าต้องดูคลิปให้จบนะแล้วก็ ดูให้เข้าใจนะครับบางคนกดติดตามแล้วเม้นมาเลยนะครับก็ขออนุญาตตัดสิทธิ์นะครับผมโหมดจัดอันดับทั่วไปเริ่มแล้วนะครับซีซั่นที่38นะรอบพิเศษนะครับจะอยู่วันที่ 1-11 มีนาคมครับจะมีปืน VSK มาให้เล่นแบบจำกัดเวลาสามารถหาได้จากตู้กดอัตโนมัติแล้วก็ซิ่งยิงปะทะนะครับผมสามารถยิงขนาดนั่งรถบิ๊กฟุตได้แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีระบบอุปกรณ์เสริมนะครับแบบจำกัดเวลาตั้งแต่วันที่ 1-24 มีนาคมนะครับสามารถใช้ได้ในโหมดทั่วไปแล้วก็โหมด 4v4 นะเป็นสัญชาตญาณการต่อสู้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยพี่รีวิวไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ครับก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะครับตั้งแต่วันที่ 1-11 มีนาคมนะกิจกรรมรอบพิเศษแล้วก็ไอเทมตาสัญชาตญาณนะครับแล้วก็ปฏิบัติการอบครับผมกิจกรรมใหม่นะผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็น สิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับผมหรือว่า Booyah Pass นะปฏิบัติการอบนั่นเองนะก็มีของใหม่ที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นชุดผู้ชายที่มีเอฟเฟกต์นะครับผมชุดผู้หญิงก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันรวมไปถึงท่าขี่กบนะครับผมก็รูปโปรไฟล์รูปแบนเนอร์แล้วก็ skin ไอเทมอื่นก็มีอีกมากมายนะครับผมก็สามารถมาสั่งซื้อเป็นเจ้าของกันได้ นะครับอันนี้เนี่ยมันจะมีซื้อแบบ2แบบนะครับก็คือ400กับ900เพชรนะครับ ในการซื้อแบบ400กับ900เนี่ยก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมสำหรับใครที่อยากซื้อ มันก็ไม่ต่างกันมากนะ400ก็จะได้เวลสูงสุดถึง150เลเวลนะครับแล้วก็ได้ของรางวัลทั้งหมดนี้เช่นกันแต่ไอ้900เพชรเนี่ยมันจะปลดล็อกขั้นฟรี50ขั้นและเราสามารถเก็บขั้นได้สูงสุดถึง200ขั้นนะครับผมนะ ก็เก็บขั้นปลดล็อกอะเอาง่ายๆเก็บเลเวลได้มากกว่า150ประมาณนี้นะครับ ถ้าเข้าใจตามหลักกันเนาะก็จะเป็น ลงเล่นเนี่ยเก็บขั้นได้150ก็คือเวลตันแค่150นะครับมันจะไม่เกินนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกแบบ900เพชรเนี่ยเราจะได้เก็บขั้นได้สูงสุด200กว่าขั้นขึ้นไปเลยนะครับใครที่แบบชอบเก็บขั้นก็ ซื้อ900ก็ได้หรือใครที่งบน้อยนะครับอยากได้ของทั้งหมดเหมือนกันแต่งบน้อยก็400เพชรก็เป็นคำตอบนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะเติม400เพชร มาเติมเพชรร้านลุงแว่นก็ได้นะครับผมสิทธิ์ขั้นสูงหรือว่า Booyah Pass ราคา95บาทนะร้านลุงแว่นนะครับนี่ฮะของรางวัลทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับมีทั้ง skin ปืน skin กระเป๋า เขาเรียกอะไรอะ เป็น airboard นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ปลดล็อกท่าทางฟรีด้วยนะครับ4ช่อง แล้วก็มีท่าทางขี่กบมี skin ปืนมี skin กระทะเยอะมาก นี่เห็นไหมฮะตามนี้เลย นี่ท่าขี่กบโคตรเท่ฮะ แล้วก็ความสามารถพิเศษของชุดนะครับผมมีด้วยนะครับผมชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงเนี่ยมีความสามารถพิเศษยังไง นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ก็ นี่ฮะสำหรับชุดผู้หญิงนะจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับมันจะมีเอฟเฟกต์นะครับเมื่อเรากดวิ่งนะเห็นไหม มีเอฟเฟกต์เป็นรูปใบไม้นะครับผมใบเมเปิลนะแล้วก็ตัวผู้ชายครับผมจะมีเอฟเฟกต์2ตัว ก็คือเอฟเฟกต์ตอนสังหารศัตรูแล้วก็เอฟเฟกต์ตอนยิงศัตรูล้มหรือว่าตอนเราล้มนี่แหละ มันจะมีคล้ายๆเป็นเหมือนแบบว่าฝนตกนี่เห็นไหมเห็นไหมฝนตกแล้วก็มีกระแสไฟฟ้านะครับก็สามารถมาซื้อได้นะ400กับ900นะครับผมเห็นไหมฮะ Premium Plus กับ Premium นะ Premium Plus เนี่ยปลดล็อก รางวัลรับทั้งหมดเลย50ขั้นนะครับแล้วก็รับ Booyah Pass ถึงเลเวล50ทันทีเห็นไหมฮะก็ตามนี้เลยนะสำหรับคนที่ปลดล็อก900เพชรนะส่วนใครที่ปลดล็อก400เพชรก็ต้องไปเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวล1นะจนถึงเลเวล150เพื่อได้รับของรางวัลนั่นเอง ก็อย่าลืมมาสั่งซื้อกันนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมสิ้นสุดถึง 31 มีนาคมนะฮะ รอบชิงดูแข่งแจกโค้ดนะครับผมเจอโทเค็นรับเลยเสื้อ Free Fire eSport สุดเฟี้ยวนะครับผม Blue Egg แล้วก็ Yellow Egg นี่ครับสำหรับโทเค็น2ตัวนี้ใครเจอใน map นะครับผมสามารถเอาไปแลกเสื้อ Free Fire eSport ได้แบบฟรีๆ นี่ฮะเห็นไหมเสื้อหน้าตาเป็นประมาณนี้ GM ใส่ให้ดูอยู่นะครับสำหรับใครอยากได้ก็ไปดูการแข่งขันไลฟ์สดนะดูไลฟ์สดรอบชิงแจกโค้ดนะเจอโทเค็นก็เอาไปแลกโค้ดฟรีเลยประมาณนี้นะใครอยากได้ก็ไปดูแข่งเอาเป็นการแข่งขัน Free Fire World Series ที่ประเทศไทยนะครับเล่นครบรับท่า Free Fire World Series ครับคุณผู้ชมนะตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 10 มีนาคมครับเพียงแค่ลงไปเล่นเกมครบ 120 นาทีคุณผู้ชมจะได้รับฟรีๆนะสำหรับท่าทาง Free Fire World Series ตัวนี้ซึ่งใครที่มีแล้วก็สามารถเลือกเป็นบัตร Diamond Royale ได้นะครับแล้วก็ปิดเทอมเล่นรับฟรีกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมอันนี้ก็อัตราการยิงบวก2ทั้งหมดเลยนะครับมี SCAR มี AWM MP5 แล้วก็ MP90 นะครับผมหรือว่า MP หรือว่า P90 นั่นเองแล้วก็เล่นครบแจกเซต Free Fire World Series 2021 ครับมีทั้ง skin ล่มมีทั้ง skin Airboard และก็ skin รถ Monster Truck หรือว่า Bigfoot นั่นเองเพียงแค่เดินทางครบ 3,000 เมตรครับแล้วก็เล่นครบรับเสื้อแชมป์นะครับผมอันนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะเล่นตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนาถึง 3 มิถุนายนครับแล้วครบ120รับไปเลยเนาะแล้วก็มีกล่องสุ่ม skin ปืนครับปิดเทอมเปิดกล่องกันเล่นทุกวันรับทุกวันไม่มีซ้ำกันเลยตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 17 มีนาคมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า skin ปืนนี้นะครับผมไม่ได้ถาวรนะครับได้เป็นเช่านะคุณผู้ชมต้องได้กล่องมานะครับแล้วก็ไปเปิดเพื่อลุ้นรับเป็น skin ปืนที่จะได้เช่าหรือจะได้ถาวรนะครับก็จะมี skin ปืนเป็น SCAR นะครับผม skin ปืนซองชาร์จ skin ปืน Bizon skin ปืน Woodpecker skin ปืน SVD skin ปืน XM8 skin ปืน Groza skin ปืน M4A1 skin ปืนลูกซองยาว skin ปืน UMP และ skin ปืน Groza ทั้งหมดนี้สามารถลงมาเล่นเกมให้ครบจำนวนเวลาที่กำหนดตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 17 มีนาคมรับฟรีกล่องสุ่ม skin ปืนทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับผมก็ต้องไปเปิดกันอีกลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะได้ถาวรหรือจะไม่ได้ถาวรนั่นเองนะไม่ได้แจกถาวรนะแจกเป็นกล่องสุ่มให้เราไปลุ้นเอาว่าเราจะได้ถาวรหรือเปล่ามาแล้วครับผมสาวซิ่งติด speed เล่น rank โหมดทั่วไปแลกรับโทเค็นแมวดำเอาไปแลกแฟชั่นสาวซิ่งติด speed ได้ฟรีๆตั้งแต่ 1 ถึง 10 มีนาคมนะฮะก็อันนี้เนี่ยเริ่มแล้วนะเข้าไปเล่นเกมให้ครบรับโทเค็นไปแลกชุดฟรีเลยกิจกรรมก็ไม่ยากครับผมนี่ฮะเล่น rank ในโหมดทั่วไป 20 นาทีเล่น rank ในโหมดทั่วไป 40 นาทีเล่น rank ในโหมดทั่วไป 60 นาทีครับ Booyah ในโหมดทั่วไป 1 ครั้ง Booyah rank ในโหมดทั่วไป 1 ครั้งโหก็ยากอยู่นะทุกคน ต้องไปเล่นแรงนะครับ เพื่อ ให้ได้รับโทเค็นแมวดำ แล้วก็เอามาปลดล็อกโทเค็นเนี่ย30 โทเค็นแลกรับชุดนี้ฟรีๆ นะ ก็เอ้ยไม่ใช่ 30 สิ ผมต้องบอกก่อนว่ามันมี 2 แบบให้เราแลกนะ คือแบบปกติเนี่ยก็คือใช้ 5 โทเค็นนะ จะเก็บทั้งหมด 30 โทเค็นไปแลก แต่ถ้าเป็นทั้งเซตเลยอ่ะ 20 โทเค็นเอง ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยแลกเป็นเซตดีกว่านะครับ เก็บโทเค็นครบทีเดียวแล้วค่อยมาแลกนะ อย่าไปแลกเป็นแยกนะครับ ถ้าแลกเป็นแยกเนี่ยนะคือ 30 โทเค็นนะ ลองคำนวณแล้วได้แค่ 30 โทเค็นนะ แต่ถ้าเป็นชุดทั้งหมดเลยเป็นชุดเซตเนี่ยจะได้ 20 โทเค็นนะครับ และถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTC GAMER มาช่วยด้วยนะครับ เจอกันสำหรับของแจกรอบต่อไปสำหรับนี้ สวัสดีครับ